เป็นประเด็นร้อนเหมือนกันนะคะสำหรับการแต่งตั้งปลัดกระทรวงมหาดไทยคนใหม่หลังจากที่คุณพงษ์พยมวาสปูติอดีตปลัดกระทรวงมหาดไทยนะคะได้ แล้วก็สมาคมข้าราชการบำนาญกระทรวงมหาดไทยได้ทูลเกล้าถวายฎีกาคัดค้านการแต่งตั้งและสำนักพระราชวังให้นายกรัฐมนตรีทำหนังสือชี้แจงกรณีที่จะมีการเสนอชื่อคุณมงคลสุรสัจจะอธิบดีกรมการปกครองขึ้นเป็นปลัดกระทรวงมหาดไทยนะคะเรื่องนี้นายกรัฐมนตรีอภิสิทธิ์เวชชาชีวะก็ได้เรียกคุณชวรัตน์ชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเข้าพบที่ห้องทำงานบนตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลเมื่อวานนี้เพื่อแจ้งให้ทราบว่าจะชะลอการนำชื่อคุณมงคลนั้น ขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมนะคะโดยคุณอภิสิทธิ์ให้สัมภาษณ์หลังจากที่คุณชวรัตน์เดินทางกลับไปแล้วบอกว่าหลังจากที่มีข่าวเรื่องการทำโครงการเช่าซื้อระบบคอมพิวเตอร์จำนวน สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ ล้านบาทได้เอาข้อมูลทุกส่วนมาดูแล้วก็เลยแจ้งให้คุณชวรัตน์ทราบว่าจะขอนำเรื่องการแต่งตั้งปลัดกระทรวงมหาดไทยกลับมาที่สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีก่อนนั่นก็หมายความว่าจะมีการชะลอการนำรายชื่อปลัดกระทรวงมหาดไทยขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมไว้ก่อนด้วยเหตุผลเพราะนายกบอกว่าคิดว่าที่ผมเคยย้ำไว้ว่าหลักการของผมชัดเจนว่าถ้าเป็นเรื่องบริหารงานบุคคลเป็นเรื่องภายในเป็นดุลพินิจครม.ก็จะให้ทางเจ้ากระทรวงเป็นผู้ชี้แต่ถ้าเป็นกรณีที่หนึ่งผิดกฎหรือสองมีการทุจริตเข้าไปเกี่ยวข้องคงจะต้องนำมาตรวจสอบให้ชัดเจนก่อนนะคะผู้สื่อข่าวเลยถามต่อว่าจำเป็นจะต้องมีการทบทวนถึงขั้นเปลี่ยนรายชื่อหรือไม่นายกบอกว่ายังไม่ถึงขั้นนั้นค่ะไม่อย่างนั้น ก็ได้ขออภัยค่ะไม่ในชั้นนั้นได้แจ้งเบื้องต้นว่าจากข้อมูลที่เห็นในเบื้องต้น ที่ก็น่าที่จะชะลอเรื่องการแต่งตั้งไว้ก่อนเพื่อมาสร้างความกระจ่างหรือว่ามาตรวจสอบให้ชัดเจนในเรื่องของโครงการซึ่งบังเอิญว่านายมงคลขณะดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมการปกครองนั้นมีชื่อเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเช่าซื้อระบบคอมพิวเตอร์ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ ล้านบาทนี้ด้วยนะคะส่วนคุณชวรัตน์จะเข้าใจหรือไม่นั้นนายกรัฐมนตรีบอกว่าคุณชวรัตน์ก็เข้าใจดีไม่ได้มีข้อโต้แย้งอะไรนะคะส่วนปัญหาที่เกิดขึ้นจะกระทบต่อการร่วมรัฐบาลของพรรคภูมิใจไทยหรือไม่นายกบอกว่าผมก็มีความรับผิดชอบอยู่ด้วยบรรยากาศการทำงานร่วมกันจะมีปัญหาหรือไม่อย่างไรตรงนี้ยังไม่ทราบแต่ว่าบรรยากาศการพบปะพูดคุยกับคุณชวรัตน์นั้นก็เป็นไปด้วยดีแล้วก็ราบรื่นค่ะหลังจากนั้นคุณชวรัตน์ก็ให้สัมภาษณ์ว่านายกรัฐมนตรีเรียกไปพบเพื่อให้ชี้แจงกรณีตั้งคุณมงคลเพราะว่ามีการถวายฎีกาซึ่งต้องให้มีการตรวจสอบให้เรียบร้อยก็ชี้แจงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่านายกรัฐมนตรีเห็นว่าคุณมงคลได้ลงนามในสัญญาเช่าระบบคอมพิวเตอร์วงเงิน สามพัน สี่ร้อยเก้าสิบ ล้านบาท และมีคนบอกนายกว่ามีปัญหาจึงขอให้ตรวจสอบก่อนแต่ว่ากระทรวงมหาดไทยก็ได้ตรวจสอบแล้วก็ไม่เห็นว่ามีปัญหาทุกขั้นตอนก็ได้สอบถามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเป็นอะไรที่เกี่ยวกับภูมิใจไทยก็จะต้องกลายเป็นเรื่องที่ไม่โปร่งใสไปซะหมดนะคะนายชวรัตน์ยังได้ชี้แจงให้คุณเนวินชิดชอบแกนนำพรรคภูมิใจไทยทราบถึงรายละเอียดเรื่องนี้แล้วก็มีแนวคิดว่าจะเสนอชื่อคุณมงคลรักษาการปลัดกระทรวงมหาดไทยเหมือนเหมือนกับที่นายกรัฐมนตรีแก้ปัญหาการแต่งตั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้วก็ให้พลตำรวจเอกประทีปตันประเสริฐไปรักษาราชการแทนในตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจนเกษียณอายุราชการมาแล้วนั่นเองค่ะ
ค่ะ